ก็เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมัน ใช่ไหม เพื่อรออารมณ์ใหม่จะเกิดขึ้นก็มีสติต่อแต่ถ้าปรุงแต่งต่อเราก็ต้องตามไปตัดเราต้องตามไปเห็นแต่ ต่อไปเรื่อยยาวยืดใช่ไหม นั่นลองใช้ปัญญาต่อยืด เสียเวลา <laughs> พูดถึงในการฝึกเสียเวลา
แล้วถ้า คนเริ่มต้นนี่ต้องมาเริ่มฝึกสติฝึกสมาธิไหมหรือว่าเอาปัจจุบันนี้เลยครับ
พื้นฐานจริงๆมันต้องฝึกสมาธิ จิตตั้งมั่นก่อนถ้าจิตยังไม่ตั้งมั่นแล้วจะมีสติได้ไง เพราะว่าคำว่าสติเนี่ยมัน ประกอบด้วยสองส่วน หนึ่งสมาธิ บวกกันกับปัญญา ผสมใส่ในครกหนึ่งสมาธิอีกหนึ่งตัวปัญญาใส่ในครกแล้วตำให้มันละเอียด เรียกสารชนิดใหม่ตัวนี้ว่าสติ มันตัวสติตรงนี้มันทำงานพร้อมกัน จิตตั้งมั่นไปด้วยปัญญาพิจารณาไปด้วย ใช่ไหม มีแต่ปัญญาพิจารณาแล้วไม่มีสมาธิเลยจะไปได้ไงมันเรียกว่าสติได้ไง